มาให้ทราบว่าพวกเรานักศึกษาใหม่นะครับได้ เข้ามาพำนักอาศัยอยู่ในจังหวัดนครก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับโดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้นี้ท่านผู้ว่าได้มอบหมายท่านรองผู้ว่ามาเป็นตัวแทนในการกล่าวต้อนรับนักศึกษานะครับหรือจะเป็นจากเมืองนครราชสีมานะครับจากสำนักการศึกษาและวัฒนธรรมนะครับและจากหลายนะครับ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะ ขอเริ่มพิธีการทั้งหมดนะครับ
เมืองนครราชสีมา ท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านรองนายกเทศมนตรีและก็ขอสวัสดี นักศึกษาใหม่ที่รักทุกคนครับ วันนี้ท่านสยามสิริมงคล
สตร์ ทันตแพทยศาสตร์ สาธารณสุขศาสตร์ และศาสตร์และศิลป์ดิจิ
การะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ ตามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีผู้ใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาเป็นประจำทุกปีนั้น ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของมหาวิทยาลัยในการปลูกฝัง ช่วยกันดูแลให้ความคุ้มครองและให้กำลังใจ หากลูกหลานทำผิดพลาดพลั้งไปบ้าง อาจจะด้วย
ที่สำคัญในจังหวัดทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมต้อนรับ พวกน้องๆในวันนี้ครับ ก็อยากจะ พูดไม่นานนะครับเพราะอากาศมันร้อนนะครับ น้องๆอาจจะ ทนนิด
มัยที่เข้มแข็ง มีกำลังใจที่ศึกษาเล่าเรียนให้ประสบความสำเร็จสมดังความตั้งใจ
ตามกฎหมายนะครับ หรือมีสิ่งอื่นสิ่งใด ให้ทางตำรวจหรือสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา
คุณทุกท่านที่ได้เมตตาให้เกียรติมาต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณครับ
บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี แขกผู้มีเกียรติและ ขอสวัสดีนักศึกษาที่รัก
2566 รุ่นที่ 31 เข้ากราบคารวะและฝากตัวให้อยู่ในความดูแลของท่าน
เดี๋ยวนี้มันจะจบไม่จบ เข้าใจไหมครับ ลูกคุณลุงก็เรียนวิศวะแต่จบ ตาย เรียนไม่ไหว
เผื่อเป็นลม ถ่ายไปก่อน
ราชสีมา ท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านรองนายกเทศนารี ท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประเทศ รู้สึกขอบพระคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากผู้บริหารระดับวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ต่างก็มีความคิดความตั้งใจในจุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกัน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อันตรายา วินาศสันติ นะโมพุทธายะ พุทติ นะโมพุทธายะ พุทธังโหม ธัมมังโหม ขอบคุณครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินั่งได้ครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นตัว เดินต่อแถวไปทางด้านหน้านะครับจะมีคนรอแจกดอกไม้ธูปเทียนนักศึกษาอยู่นะครับเสร็จแล้วให้ตั้งแถว
เรียน ขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้กรุณามาเป็นเกียรติในกิจกรรมต้อนรับนักศึกษาใหม่ พิธีสุรนารีได้เปิดดำเนินการและจัดให้มีการเรียนการสอน มาตั้งแต่ปีการศึกษา 2536 จำนวน 4,547 คน และเมื่อรวมนักศึกษาทุกชั้นปี มหาวิทยาลัยมีนักศึกษาทั้งสิ้น กิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักศึกษาใหม่ได้กราบสักการะอนุสาวรีย์ให้อยู่ในความดูแลของท่านผู้บริหารในจังหวัดนครราชสีมา และขอกราบเรียนเชิญท่านรอง 21 ท่านสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา ท่านผู้อำนวย
ครับโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเดินต่อแถวไปทางด้านหน้านะครับจะมีคนรอแจกดอกไม้ธูปเทียนนักศึกษาอยู่นะครับเสร็จแล้วให้ตั้งแถวด้าน
โอเคครับ ขอบคุณครับ